มุมที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับ ก็เป็นภาพกว้างที่ค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นสำคัญ แต่ไม่ได้พูดถึงในวงกว้างนะครับ เป็นเรื่องของ AI กับสงครามแล้วก็ การปกครองนะครับ อันนี้เป็น เว็บไซต์หนึ่งที่ผมแนะนำอยากให้พวกเราติดตามชื่อ Conflict Tracker นะครับ จุดที่เกิดความขัดแย้งต่างๆ อย่างรุนแรงในโลก ไทยกับกัมพูชายังไม่อยู่ในเว็บไซต์นี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราคลิกไปดูในแต่ละจุดทั้งสงครามกลางเมือง หรือปัญหาองค์กรอาชญากรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโกเฮติต่างๆ ก็ค่อนข้างที่ จะรุนแรงนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ทฤษฎีสมุทธานุภาพนะครับนายพลเรือตรีอัลเฟรดนะครับฮามาสนะครับเรียกว่า Harman's Theory ได้เห็น ตั้งแต่อดีตนะครับว่าประเทศไหนในยุโรปที่มีกองทัพเรือเข้มแข็งประเทศนั้นกลายเป็นว่าเศรษฐกิจเติบโตนะครับอเมริกาถึงยอมเปลี่ยนแปลงจากเรือที่เป็นไม้มาเป็นเหล็กนะครับ พลเรือตรีอัลเฟรด มาฮาสบอกว่าสงครามมันเป็นธุรกิจ มันทำเพื่อความมั่งคั่ง และคนที่ชนะก็ร่ำรวยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยนะครับอาชญาวิทยาเนี่ยที่เรียนมาเพื่อปกป้องคนนะครับเราไม่อยากให้มีใครตกเป็นเหยื่อสักคนเลย แต่อีกปริญญาหนึ่งผมเรียนทางด้านวิศวกรรมป้องกันประเทศนะครับในแขนงวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เพื่อการป้องกันประเทศ เรียนเรื่องทำยังไงจะฆ่าคนให้ตายมากที่สุดนะครับตรงกันข้ามเรียนตั้งแต่เรือรบเครื่องบินสงครามชีวภาพ สงครามไซเบอร์ต่างๆนะครับก็เลยจะเอามาแชร์ให้พวกเราเห็นว่า AI เนี่ยมันน่ากลัวและกฎหมายนโยบายต่างๆเนี่ยมันตามไม่ทันอย่างไรนะครับในวงการวิศวกรรมป้องกันประเทศเขาเรียกว่า lethal autonomous weapon นะครับ ผมต้องให้เห็นภาพอันนี้ สมมุติว่าอยากมีคนจะฆ่าผม ถ่ายรูปผมเข้า dark web ผ่าน Tor หรือ VPN ก็ได้ เข้าไปในเว็บ Hitman รูปและ location ผมนะครับ จะมีมินิโดรนบินมาหาอัตโนมัตินะครับ มันเคลื่อนที่เร็วกว่าคนเป็นร้อยเท่าจับไม่ได้ มี AI ค้นหาชั้น 13 ห้องเกษมอุทยานินนะครับอาคาร แล้วก็มี Face Recognition ค้นหาใบหน้าผม พอเจอ โชคดีไม่มีเสียงนะครับ จะได้ไม่รบกวน สแกนเจอหน้าผมแล้วยิง จับมินิโดรนได้ก็ไม่รู้มาจากไหน หรือเป็นพยานหลักฐานได้หรือไม่พอเห็นภาพใช่ไหมครับ ว่า AI กับอาวุธล่าสังหารอัตโนมัติน่ากลัวแบบไหน แน่นอนครับมินิโดรนตอนนี้ที่ผมสั่งจากจีนมาเล่นตัวละ 500 บาท การก่อการร้ายจะเปลี่ยนโฉม ถ้ามีมินิโดรนบินมา 500 ตัวเราจะหลบยังไงครับ เราจะปกป้องยังไง มันตรวจจับไม่ต้องใบหน้าครับ ความร้อนก็รู้ได้นะครับ ว่าจะเลือกสังหารเราอย่างไร ตอนนี้เราได้เห็นข่าวใช่ไหมครับ ผู้บัญชาการ ทหารสูงสุดของอิหร่านนายพล คาเซมสุไลมานีนะครับ โดรนเนี่ยตอนนี้นะครับ อาวุธสังหารอัตโนมัติยังไม่เป็น fully automation นะครับมีแค่บางส่วนโดยเฉพาะการติดตาม location ต่างๆนายพลคาเซมสุไลมานโดนโดรนไร้สัญชาติแต่ก็มีข่าวอ้างว่าเป็นอเมริกาใช่ไหมครับสังหาร นี่คือความน่ากลัวและปัญหาคือประเทศมหาอำนาจต่างๆในโลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือจีนไม่ยอมรับอนุสัญญา CCW ที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับในการใช้ AI ในการล่าสังหารอัตโนมัติ เราจะมีเขาเรียกว่า Bugsy Drone นะครับเล็กขนาดยุงนี่แหละครับ มันมี location บ้านเรามันหาทางเข้าห้องนอนเราที่มุ้งลวดขาด มาขโมย DNA เราหรือฉีดไซยาไนด์เรา ค่อนข้างน่ากลัวใช่ไหมครับ มีสัตว์สี่เท้าอย่างที่คุณปริมพูดเนี่ยนะครับรปภ.ยุคใหม่ สัตว์สี่เท้ามันจะเคลื่อนที่ได้ในพื้นที่ที่ไม่เรียบเนี่ยดีกว่าล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นในป่า หรือในท้องถิ่นทุรกันดารต่างๆมันจำพวกเราได้ว่าเป็นคนปกตินะครับใครมีอาวุธยิง แล้วก็ไล่ตามอย่างรวดเร็วโดดขึ้นรถขึ้นอะไรตามทันหมดเลยนะครับจะมา ขโมยของจะมาอะไรก็แล้วแต่นะครับกล้อง CCTV เชื่อมต่อกับ Security ที่เป็น AI ได้ทันทีนะครับเรือดำน้ำไม่ปรากฏสัญชาติ เคลื่อนที่หาแสวงหาทรัพยากรในใต้น้ำ พลังงานนิวเคลียร์เข้าใจว่า40 ปีนะครับไม่ต้องขึ้นมาเติมไม่มีคนขับ โลกเรา3ใน4ส่วนเนี่ยคือทะเล เขาแสวงหาทรัพยากรเต็มไปหมดเลยนะครับหลบเลี่ยงทุ่นระเบิดอัตโนมัติต่างๆนะครับแม้แต่เรือบรรทุกเขาเรียกว่า Sea Hunter ของอเมริกานะครับเป็นเรือลาดตระเวนผิวน้ำดูตั้งแต่ว่ามีเรือใต้เรือดำน้ำไหมนะครับ หรือมีใครล้ำน่านฟ้าไหมนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยนะครับ ค่อยมาเติมพลังงานทั้งไฟฟ้าและน้ำมันโดยไม่ต้องมีคนขับลาดตระเวนอัตโนมัติและตัดสินใจยิงข้าศึกอัตโนมัติ นี่เป็น Sea Hunter นะครับแล้วยังมีเทคโนโลยีความมั่นคงป้องกันประเทศนะครับหลายๆอย่างโดยเฉพาะรถถังไฟฟ้าเงียบสนิทนะครับเคลื่อนที่ลาดตระเวนตาม location ที่ระบุไว้อัตโนมัติและค้นหาเป้าหมายแล้วก็สั่งยิงอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ ทหารราบก็มีตอนเด็กๆเคยดูเรื่องกันดั้มนะฮะสมัยผมเนี่ยอาจจะไม่ทันใช่ไหมมีหุ่นยนต์มีอะไรนะครับ เราจะมีเสื้อเกราะแบบนั้นตลอดจนมีชุดอุปกรณ์ต่างๆให้ทหารราบนะครับสื่อสารกับโดรนยิง cover นะครับรถ ถังเรือดำน้ำต่างๆเต็มไปหมดเลยที่เขากำลังก้าวหน้าโดยใช้ AI เข้ามาในหลายๆมิติหลายๆส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราเห็น อันนี้เป็นจริงๆเป็นวิดีโอกราฟิกนะครับ ที่ robot เนี่ยนะครับจะเลือกยิงเฉพาะเป้าหมาย ไม่ว่าจะถูกขัดขวางอย่างไรก็แล้วแต่ก็จะหาวิธียิงเฉพาะเป้าหมายเท่านั้นนะครับ คนจะแกล้งอย่างไรจะทำอะไรนะครับไม่สนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เครื่องบินที่เร็วที่สุดในโลกเราเห็นสงครามไทยกัมพูชาใช่ไหมชื่นชม F-16 แต่นั่นคือตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่นะครับ เครื่องบินสมัยใหม่ F-35 หรืออะไรก็แล้วแต่วิ่งด้วยความเร็วประมาณ 2,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าจำไม่ผิด ขณะที่กระสุนเนี่ยนะครับวิ่งประมาณ 1,000 เมตร ต่อวินาที เชื่อไหมครับ มนุษย์จะไม่สามารถยิงเครื่องบินได้ อีกต่อไป กระสุนมันเป็น projectile แบบนี้ครับ เครื่องบินบินแบบนั้นนะฮะคุณจะต้องแบบเล็งแล้วก็ให้มันโค้งไปอย่างที่เราเห็นวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับ มนุษย์ทำไม่ได้ครับ ต้องเป็น AI เท่านั้น วิเคราะห์เขาเรียกว่า image processing วิเคราะห์ภาพถ่าย แล้วก็คำนวณองศาในการยิง ถึงจะสู้ได้ ตอนนี้นะครับ ถ้าเรามีเครื่องบินรบนะครับเขมรนี่มีปืนประจำกายเป็น AK เป็น F-16 แนะนำให้หนีครับ สู้ไม่ได้นะครับ ความเสี่ยงของพลปืนเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งน่ากลัว อิสราเอลมีระบบที่เรียกว่า Iron Dome รู้จักกันใช่ไหมครับ missile ยิงขึ้นมาก็ต้องยิงตอบโต้ขึ้นไปนะครับ ป้องกันไม่ให้ตก ในเมืองนะครับ ปกป้องพลเรือน missile เป็นพันลูก มนุษย์ก็ยิงไม่ทันครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ AI ตัดสินใจยิง ปัญหามันคืออะไรทราบไหมครับ เดี๋ยวผมเล่าเทคโนโลยีให้ฟังนะครับนอกจาก Iron Dome ของอิสราเอลนะครับ ตอนนี้มีความวิวัฒนาการเรียกว่า Iron Beam ใช้เลเซอร์ เลเซอร์คือการส่งความร้อนต่อเนื่องไปนะครับ เครื่องบินบินมาก็จะพยายามละลายนะครับละลายเหล็กนะครับ แล้วมันล็อกเป้าอัตโนมัตินะครับ เร็วกว่าคนแน่นอนนะครับ แต่พลังงานยังไปไม่ถึง ตอนนี้เทคโนโลยีคือล็อกลูกตานักบินครับ ยิงให้ลูกตาระเบิดนะครับ โดยใช้ความร้อนส่งไป นี่คือ Iron Beam นะครับที่เป็นทิศทางของในอนาคตนะครับ การทดลองของอิสราเอลเนี่ยใช้ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ คืออย่างนี้ครับ อนุสัญญาสหประชาชาตินะครับ CCW นะครับ เรียกว่า Convention on Concern Conventional Weapons นะครับ อยากจะให้มนุษย์เราเนี่ยเลิกใช้อาวุธบางแบบที่เกินความจำเป็น เช่น ลดความตายที่ทุกข์ทรมานของทหาร หลีกเลี่ยงไม่ให้ทำร้ายพลเรือน ให้รบกับทหารเท่านั้นนะครับ คือการประชุมเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ผมก็จำชื่อยากๆไม่ได้ พวกเราสนใจไปค้นคว้าต่อเองนะครับ CCW คือการรบเนี่ยมันจะต้องแบบเฉพาะเจาะจง คนที่ไม่เกี่ยวพลเรือนต่างๆเนี่ยไม่ควรอย่างยิ่งนะครับกำเนิดทฤษฎีอาชญาวิทยาของสำนัก Classical School นะครับ โดยซีซ่าเบคคาเรียเนี่ยเปลี่ยนจากอดีตเนี่ยมองคนที่ก่ออาชญากรรม ว่าถูกภูตผีปีศาจเข้าสิงนะครับ แล้วก็ลงโทษบังคับทรมาน เปลี่ยนมามนุษย์เริ่มรู้จักเหตุผลนะครับ โดยที่ ซีซ่าเบคคาเรียบอกว่ามนุษย์เนี่ยมีเจตจำนงอิสระในการตัดสินใจ และความว่า rational เนี่ยต่างกับ reason ไทยเรามีคำเดียวเหตุผล แต่ฝรั่งมี reason กับ rational rational แปลว่า รู้เหตุรู้ผลทำแบบนี้เกิดผลแบบนี้ มันก็เลยมีความเป็นเหตุเป็นผล และมนุษย์เลือกที่จะก่อเหตุเนี่ยเพราะคิดว่าตัวเองได้ประโยชน์ เพราะโทษมันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์เป็นคนตัดสินใจ ว่าจะทำเรื่องไม่ดี ผิดศีลธรรมหรือก่ออาชญากรรม แต่ CCW มองว่า เมื่อเอามนุษย์ออกจากการทำสงคราม จากการรบเป็น AI ตัดสินใจ นี่แหละมันไม่มี human in the loop ขาดการควบคุมกับของมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีหลักมนุษยธรรมที่ว่าต้องมีการตัดสินใจทางศีลธรรมเกิดขึ้น มีแต่ทำลายล้างระหว่างกัน อันนี้เลยเป็นข้อ concern ที่เป็นเรื่องใหญ่ในการใช้ AI มาในงานวิศวกรรมป้องกันประเทศนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการปกครองชีวยานผ่านอัลกอริทึมนะครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยการปกครองในยุคก่อนคริสตศักราชเนี่ยนะครับ สมัยเพลโตเนี่ยเขาบอกว่าอำนาจเป็นของชนชั้นสูงเท่านั้นนะครับ แล้วชนชั้นสูงเนี่ยใช้อำนาจโดยใช้กฎหมายที่เป็นภาษาในการปกครองเพื่อ ให้มนุษย์ทุกคนมุ่งไปสู่ศีลธรรมทำความดี แต่ในยุคศตวรรษที่ 17 เป็นต้นมานะครับเขาเรียกว่ายุค Enlightenment นะครับ เกิดปราชญ์ต่างๆ ให้ความรู้ขึ้นมา มิเชลฟูโกมองว่าความรู้มันคืออำนาจนะครับ คือคนส่วนใหญ่ชอบเรียกมิเชลฟูโกแต่ผมชอบให้เกียรติท่านเรียกเต็มๆศาสตราจารย์ดรมิเชลฟูโกนะครับ จริงๆ แล้วตอนท่านเป็นวัยรุ่นเนี่ยท่านถูกกล่าวหาว่าเป็นบ้านะครับเลยถูกแยกตัวไป แล้วก็บำบัดรักษาว่าแบบนั้นแหละเลยเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่คนเรียนอาชญาวิทยาทุกคนต้องอ่านครับ ตอนนี้ก็มีดาวน์โหลดฟรีนะครับเป็น PDF ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะหมดเรื่องลิขสิทธิ์ละเพราะเกิน 50 ปี หนังสือชื่อ Discipline and Punish นะครับในปี 1975 นะครับ ไม่ได้พูดเรื่องการลงโทษ อะไรทำนองนี้ที่ลึกซึ้งแต่ให้มิติเราเข้าใจเรื่องอำนาจ มิเชลฟูโกมองอย่างนี้ครับว่า คือวิธีวิทยาของเขาเรียกว่าวงศาวิทยานะครับ ฟูโกไม่สนใจนักวิชาการรุ่นเก่าที่กล่าวหาว่าเขาวิจัยไม่เป็นนะครับ ไม่สนนะครับ แล้วเขากลายเป็นนักวิชาการที่ผมเรียกว่าเป็น postmodern ที่รับการยอมรับมากที่สุดในโลก มีการอ้างอิงถึงเขามากที่สุดในโลก แล้วก็มีความเป็นสมัยใหม่ วิธีวงศาวิทยาเนี่ยนักวิจัยอาจจะมองว่าเอ๊ะคนกลุ่มนี้เผ่าพันธุ์นี้เชื่อมโยงเป็นญาติกันอย่างไร วัฒนธรรมอย่างไร แต่ฟูโก้มองความสัมพันธ์แบบเครือญาตินั่นแหละ แต่เป็นอัตลักษณ์ subject เป็น knowledge ความรู้และอำนาจ subject เนี่ยแหละครับฟูโก้ที่บอกว่าเขาทำวิจัยพวกเรียกเรื่องคนชายขอบ ถูกตัดสินว่าเป็นบ้า ถูกตัดสินว่าเป็นคนนอกรีตเป็นอาชญากรเหล่านี้นะครับ ความ normalization เนี่ยมันคืออะไรทำไมสร้างบรรทัดฐาน และคนที่ไม่ได้อยู่บรรทัดฐานเนี่ยถูกกันออกไปนะครับ และกลับไปฟื้นฟูโดยใช้ discipline หรือวินัยในการแก้ปัญหาความประพฤติให้กลับมาอยู่ในบรรทัดฐานปกติแบบเดิม เขาเลยเห็นมุมมองของอำนาจที่มันเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ฟูโก้บอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้ามีอำนาจเฉยๆไม่มีความรู้อยู่ไม่ได้ครับ แต่ถ้ามีความรู้คุณจะมีอำนาจได้ และพอมีอำนาจแล้วคุณจะสร้างความรู้ได้ และความรู้จะสร้างอำนาจใหม่ ๆ ความผู้ให้ความรู้เนี่ยนะครับฟูโก้เรียกว่า bio power หรือชีวญาณนะครับชีวะอำนาจชีวะนั่นแหละนะครับ อำนาจเหมือนสิ่งมีชีวิตล่องลอยอยู่ในอากาศเหมือนโควิดแบบนี้ฮะถ่ายทอดคนสู่คนหรือแพร่กระจายไปในสังคม ผู้ให้ความรู้กลายเป็นผู้มีอำนาจในยุค Enlightenment นะครับหรือ อำนาจความรู้ทำให้ท่านเปลี่ยนพฤติกรรมได้ เทรนเนอร์สั่งให้ท่านยก weight วันละ 20 กิโลเป็นไงฮะพฤติกรรมท่านเปลี่ยนหมอบอกว่ากินโซเดียม เยอะสุขภาพไม่ดีพฤติกรรมเปลี่ยนเนี่ยมันควบคุมถึงร่างกาย รับความรู้และเปลี่ยนร่างกายนะครับ ผมเนี่ยมีผู้บังคับบัญชาเก่านะครับดื่มน้ำเยอะมากในใจกลัวนะครับ นักอาชญาวิทยาจะมีคำหนึ่งครับเรียกว่า psychogenic polydipsia คนดื่มน้ำมากๆจะกลายเป็นอาชญากรแปลกไหม แปลกไหมลอง search ใน ChatGPT ดูครับ กินน้ำเยอะๆเนี่ยนะครับทำให้โซเดียมในเลือดจางลง นะครับโซเดียมเนี่ยมันต้องประมาณ 135 ถึง 145 milliequivalent per liter มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดี โซเดียมน้อยทำให้สับสนจิตใจวุ่นวายกระวนกระวายถ้าคนเป็นจิตเภทจะลุกขึ้นมาก่อความรุนแรง วัยรุ่นในร้านเหล้าเนี่ยนะครับ กินเบียร์เยอะๆเนี่ย ร่างกายมองส่วนหนึ่งเป็นน้ำต้องขับออกและมันก็ทำให้โซเดียมจาง ไม่มีตังค์ซื้อกับแกล้มอาจจะเป็นเหตุทะเลาะวิวาทก็ได้ แต่เราไปกล่าวหาโทษเบียร์เหล้า ซึ่งในมุมที่ผมสำรวจมาเนี่ยนะครับ การจะเมาจนขาดสติมันต้องขาดการทรงตัว มันยืนไม่ได้แล้วมันจะไปทะเลาะวิวาทได้ยังไงอาจจะเป็นเพราะโซเดียมจางลงนะครับถั่วทอดเฟรนช์ฟรายถึงขายดีก็เป็นได้อ้าวนอกเรื่องไปสกายนะครับรับความรู้มาแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมเห็นไหมจากคนดื่มน้ำเยอะๆมาได้ยินผมพูดแบบนี้ความรู้ที่ผมให้ไปเปลี่ยนพฤติกรรมคุณแน่นอนถ้าอดีตผู้บังคับบัญชาผมเนี่ยสวยละนะฟังเนี่ยนะอาจจะลดการดื่มน้ำน้อยลงฟูโก้บอกว่าการยอมรับความรู้เนี่ยแล้วเชื่องปฏิบัติตามเนี่ยอำนาจควบคุมพฤติกรรมได้เรียกว่า docile body ร่างกายใต้บงการนี่แหละที่มันมีแปลเป็นหนังสือภาษาไทยนะครับก็แนะนำให้อ่านนะครับทีนี้ครับ normalize and discipline เนี่ยครับใช้วินัยในการเปลี่ยนแปลงคนให้กลับมาอยู่ในบรรทัดฐานเดิมนะครับเป็นการใช้อำนาจนะฮะเจอร์มี่เบนทัมได้เสนอเรื่องทำแบบ panopticon เป็นทรงกลมครับ แล้วก็มีหอตรงกลางให้ผู้คุมอยู่ ต่อให้ไม่มีผู้คุมอยู่ นักโทษก็จะเรียบร้อยครับ เพราะรู้สึกว่าถูกจับจ้องตลอดเวลา การ surveillance ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งของฟูโก้ครับ ที่บอกว่าการเฝ้ามองตลอดเวลานี่แหละ เป็นอำนาจในการกำกับพฤติกรรมของคนในสังคมนะครับ แน่นอนเราเห็นกล้องวงจรปิด เราก็ต้องเรียบร้อยใช่ไหมครับ จีนนี่มีระบบ social credit นะครับโอ้โหเดินผ่านเนี่ยยิ่งกว่าอาจารย์ปริญญาบอกอีกชื่ออะไรนะครับ จ่ายภาษีไหมพฤติกรรมการเงินใช้ถ้อยคำยังไงในโซเชียลมีเดีย เข้าวัดหรือลงจำนำบ่อยรู้หมดเลยนะครับ แต่อย่างนี้ครับ Bio Power กับ governmentality นะครับหรือเรียกว่า biopolitics ก็ได้นะครับในมุมของฟูโก้เนี่ย คือแม้แต่การจ้องมองเนี่ยใส่เครื่องแบบนิสิตข้าราชการนี่ก็คือการถูกเฝ้ามอง ให้พฤติกรรมอยู่ในกรอบ เลิกเรียนแล้วไม่กล้าไปสถานบันเทิง ไม่กล้าไปร้านเหล้าถูกไหมฮะถูกกำกับด้วยอีกแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับปฏิบัติการวาทกรรมเนี่ยแหละครับเป็นยุคของ post modern นะครับในการที่เห็นว่าอำนาจคือการสถาปนาด้วยวาทกรรมนะครับ ผมขออนุญาตเป็นเร็วๆนะครับ เดี๋ยวจะหมดเวลานะครับ <laughs> นะครับ กี่นาทีนะครับ 5 นาทีนะครับโอเคนะครับฟูโก้บอกว่ามนุษย์เนี่ยตรงข้ามกับสัตว์อย่างหนึ่ง มี binary opposition เหมือนอาจารย์ปริญญาบอกเรามีสองขั้วนะครับเขาเรียก unipolar politics กลายเป็นว่าเราเนี่ยไม่ได้ได้ยินเลยจะเพิ่มดุลการค้ายังไงลดความยากจนอย่างไร แต่ถูกจำว่าฝ่ายตรงข้ามเลวแบบไหน มนุษย์มีใบเขาเรียกว่า binary opposition อยู่แล้ว ไอ้นี่หล่อไอ้นี่เลวไอ้นี่สวยไอ้นี่หล่อไอ้นี่ดีไอ้นี่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ใช้กลยุทธ์ป้ายสีให้เป็นปีศาจนะครับ dramatization of evil side นะครับ คือสัญชาตญาณมนุษย์เนี่ย อะมิกดาลาเนี่ยเกิดก่อนสัญชาตญาณความเป็นสัตว์นะครับ ความเกลียดความดุมันจะตื่นตัว มันจะจำง่าย และสมองใหม่ๆ neocortex ค่อยเกิดขึ้นทีหลัง มันจำยากครับ ไม่ค่อยจดจำนะครับ มนุษย์ไม่มีอะไรมากกว่า repeat to believe พูดซ้ำๆผิดเป็นถูก เรียกว่า rule of seven ไม่เกิน 7 ครั้งที่เราเห็นในโซเชียลมีเดีย ผมเล่าให้ฟังเงี้ยว่า เราเลื่อนภาพลักษณ์ perception เราได้จากการผลิตคอนเทนต์ discourse นะครับ จะบวกจะลบหรือ shift positioning ต่างๆ ของเราได้หมดโดยใช้โซเชียลมีเดียนะครับ เหตุการณ์ในอาหรับสปริงนะครับหลาย ๆ ประเทศผู้นำรับมือไม่ทันจากคอนเทนต์ YouTube Twitter Facebook ต้องหนีออกนอกประเทศหมดนะครับ จากที่ใช้อวตารนะครับช่วยกันแชร์ ช่วยกันเชียร์ช่วยกันด่า ตอนนี้เรามี Data Analytics กับ AI นะครับอัลกอริทึมที่อาจารย์ปริญญาเล่าให้ฟังนี่แหละ Filter Bubble Effect จะซ้ำๆนะครับ repeat เรา 7 ครั้ง จะเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อของตลอดจนผลการเลือกตั้ง ผมนี่เคยเริ่มเขียน Go to Know โดยอาจารย์นทีแนะนำนะครับ จนเริ่มมีคนเชิญบรรยาย ปรากฏว่าผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยผมชอบส่งบทความใหม่ไปให้ท่าน ท่านต่อว่าครับ ว่าทำไมส่งโฆษณา sex toy มาให้ท่าน ผมก็เลยเลิกเขียน เพราะอะไรทราบไหมครับ ใน Facebook ในโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook เนี่ยเขามีโค้ดพิกเซล แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเอา Facebook Pixel เนี่ยครับไปแปะไว้ แล้วเราท่านลองเข้า Temu นะครับ ท่านเลือกลงไปในตะกร้ายังไม่ต้องจ่ายเงินครับ มันจะเชื่อมมายัง Facebook มายังบล็อก Go to No มาอะไรสารพัดเลย ให้ท่านเห็นไม่ต่ำกว่า 7 ครั้งจนกว่าจะจ่ายเงิน นั่นแปลว่าอะไรครับ ผมไม่ได้ส่งโฆษณา sex toy ครับ ท่านนั่นแหละครับดูบ่อยนะฮะนี่คือความเข้าใจผิดนะครับ เขาจะเอา personal data เรามาวิเคราะห์ครับ ว่าจะโน้มน้าวจูงใจเราอย่างไร segmentation ต่างๆ เรามี7กลุ่ม แต่ละกลุ่มเด็กชอบฟังคอนเทนต์แบบหนึ่งนักวิชาการแบบหนึ่งนักธุรกิจแบบหนึ่ง มิเชลฟูโกก็เลยบอกว่านะครับเขายังไม่เห็นนะครับเขาตายไปก่อนเป็นเอดส์ตายนะฮะจากการไปเที่ยวบาร์เกย์แห่งหนึ่งนะครับ การที่เขา ถูกกดดันจนคนกล่าวหาว่าเขาบ้าเนี่ยเพราะว่าเขารู้ตัวว่าเป็นเกย์แล้วถูกกดดันนะครับจนจิตแพทย์มาไขล็อกให้เขาแล้วเขากลายเป็นนักวิชาการเป็นศาสตราจารย์ในที่สุดนะครับ นี่ก็คือภาพที่เราเห็นว่าการปกครองชีวยานผ่านอัลกอริทึมต่างๆ ในโซเชียลมีเดียในอนาคตเนี่ยนะครับในมุมมองของผมคิดว่ายังไม่อยู่ในยุคประชาธิปไตยแบบนี้ ผู้ที่ได้คะแนนเสียงส่วนใหญ่เป็นผู้นำรัฐบาลอาจจะแค่ 20%ประชากร นั่นแปลว่า อีก 80%ประชากรไม่ได้รักเขา แต่เป้าหมายสูงสุดของการปกครองของอริสโตเรียกว่ายูไดโมเนีย เป็นสภาวะที่คนทั้งประเทศรักผู้นำซึ่งมันไม่ใช่การใช้ความเกลียดชังในการสร้างความแตกแยก แต่มันคือคนที่มีความสามารถในการใช้โซเชียลมีเดียในการที่บริหารความรู้สึกของประเทศเรา นี่คือภาพรวมของปัญญาประดิษฐ์สงครามและการปกครองครับ
โอเคครับ
สุดยอดมากเหมือน
เข้มข้น
ทฤษฎี101อยู่
ใช่มีความพื้น นะโอเคครับก็